สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กามาพบมาพ้อกับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องก็จะพาคุณพ่อคุณแม่มาตามแนวทางเลขลาวมื้อนี้กันต่อค่ะ มัดรวม 4 สำนักในคลิปเดียวนะคะ ฮู้พร้อมกันแล้วนะคะว่า 4 สำนักในคลิปนี้เพิ่นจะปล่อยตัวใดเนาะก่อนอื่นก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากช่วยกันกดถูกใจค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันก่อนเนาะได้ให้กำลังใจกันแล้วนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมื้อค่ะสำหรับแนวทางเลขลาวนะคะ มื้อนี้คลิปนี้นะคะ มาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่ 3 แล้วดีคุณพ่อคุณแม่ ก่อนหน้านี้นะคะเซียนส่องได้ลงไปแล้วนะคะ2คลิปที่ดีที่เด็ดนะคะเพราะว่าสิเป็นบทสัมภาษณ์ผู้เฒ่านำโชคเนาะและก็คลิปล่าสุดก็คือ แนวทางของเซียนโคราชค่ะ มื้อนี้แยกนะคะ ดังแล้วแยกวงบ่บ่แม่นนะคะเซียนส่องอยากนำเสนอนะคะ เพราะว่าตัวเลขในมื้อนี้ของเซียนโคราชค่อนข้างมีเอียงที่ต้องอธิบายมากมายแน่จักหน่อย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็รอคอยกัน แบบอยากให้เซียนส่องฝ่าวนำเสนอเนาะก็เลยนำเสนอไปก่อนหน้านะคะ บาที่นี้นะคะคลิปนี้เฮากับมาเบิงแนวทางร่วมคุณพ่อคุณแม่เซียนโคราชว่าแตก3โตแตกบนแตกล่างแล้วนะคะ สำนักร่วมในงวดเมื่อกี้กับบ่ธรรมดาคือกัน พ่อเซียนสองห้องนะคะ พ่อขอนแก่นนะคะ แล้วก็ลาวลึกลับนะคะ แตกทุกสำนักก็ว่าได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่ โชว์หลักฐานเก่าก่อนแน่จักหน่อย พ่อขอนแก่น แตกบนแตกล่างนะคะ เข้า81บนตรงๆแล้วยังบ่พอนะคะ มาเข้า6996นะคะเลขล่าง4โตอีกตั้งหากนี่บ่ธรรมดาอีหลีนะคะเว้าถึงงวดวันพุธที่ผ่านมาเนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่ตามไผก็แล้วแต่นะคะ คือสิได้โชคได้มันกันยกช่องอยู่ดอก นี่เห็นบ่ลาวลึกลับนะคะ เข้าไปที่6996นะคะ เป็นเลขล่าง4โต โชว์หลักฐานเก่าก่อนเนาะก่อนเฮาสิไปเบิ่งงวดใหม่ แล้วกับพ่อเซียนสองห้องนี่ ฟัน8เม็ดเดียวนะคะ บอกว่าเลขลาวมื้อนั้นต้องมี8ว่าสั่น มาอีหลี8นะคะ แล้วกะมาเขาเลขจับคู่อีกต่างหากเนาะ96นะคะ ล่าง 4 ตัวนะคะ ตรงๆบ่ต้องกลับเลยสำหรับแนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ เบิงงวดเก่ากันไปแล้ว มาเบิงงวดมื้อนี้กันดีกว่านะคะ เป็นตะเฮเป็นตะมานอีกบ่คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิงแต่ว่าเซียนส่องรู้สึกว่า เป็นแต่คืออีกอยู่คุณพ่อคุณแม่คะเป็นตะโชคมานอีกอยู่ดอกมื้อนี้แล้วก็โตเลขค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันบ่แน่นะคะมื้อนี้อาจจะแตกทุกสำนักอีกคือเก่ากับเป็นได้เนาะเดี๋ยวมาลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งก็จะรู้แล้วแหละ เริ่มต้นสำนักแรกของคลิปนี้ เปิดนะคะสำนักแรกด้วยแนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ เนี่ย เลขลาวมื้อนี้ของพ่อเซียนสองห้องค่ะ บอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่ 9 กับ 5 ว่าสั่นเน้นหนักคือเลขเก้านะคะ มื้อนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องจับเป็นเลข4โตมา1หางด้วยกันเนาะ 4 3 5 9 นะคะใครอยากตัดเป็น3โตกันล่องตัดจากเลข4โตนี้เบิ่งกันแล้วกันเนาะบาที่นี้จับคู่มาให้นะคะ เอาชุดเต็มมาเลยให้ FC ลองเลือกเบิ่งนะคะ 49 59 69 05 04 03 กันไปที่ 43 45 แล้วก็ 35 ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าชุดเต็มมันหลายจนเกินไปงบน้อยอยากได้ตัวแน่นๆนะคะ พอเซียนสองห้องเน้นมาให้ด้วยกัน 4 หางค่ะ มีเลข 49 ค่ะ 59 เนาะ 69 และก็05 นะคะ อันนี้คือตัวเน้นหนักกว่าเพื่อนนะคะ เน้นหนักกว่าหมู่นะคะ ชอบส่วนโตเองน้ำแน่ก็ว่าได้เนาะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะแนวทางของพอเซียนสองห้องในมือนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะจักเรียบร้อยบ่เรียบร้อยเอาลงก่อนนะคะ ปวดแขนยกโดนบ่ได้สวัสดี ต่อมานะคะสำนักที่2นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของปู่618ซุ่มเงียบนะคะ เผลอบ่ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ของปู่ซุ่มเงียบนี่ลุดกะลุดได้บ่โดนนะคะปึ๊บปั๊บกับมาเขาโลดนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้นะคะ ปู่ซุ่มเงียบ ฟันตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดเม็ดเดียวนะคะ ฟันไปที่เลข 6 ค่ะ คำเตือนนะคะ เน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดประสันคำเตือนเก่าคอนเซปต์ปูนะคะ จับ3โตมา2หางเนาะ605 แล้วก็651 ค่ะ ส่วนเลขจับคู่นะคะ ปูจับมาให้ก็มีเลข 05 15 06 16 ค่ะ กัน2หางนะคะ กันไปที่09และก็19เนาะ แล้วก็ข้างล่างนี่นะคะ เป็นเลข3ตัวมา1ตัว3ตัวมา2ตัวนะคะ บางเทื่อ3ตัวมา3ตัวก็มีเนาะ เลขลาววันนี้นะคะ เลขติดหันละมีเลข6เลข5และก็เลข0ค่ะ นี่ก็คือแนวทางทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของปู่618ซุ่มเงียบในสวนลาวพัฒนามื้อแลงนี้นะคะ แคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Capture นะคะเรียบร้อยแล้วคุณพ่อคุณแม่แคปไว้อยู่ดอก ถ้าแคปว่าท่านก็เบิ่งใหม่ <laughs> <laughs> อ่ะมาถึงสำนักที่3นะคะมาต่อกันเลยนะคะก่อนสิเบิงสำนักที่3ขอพักเบรกโฆษณาจักหน่อยสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหานะคะโตซอยดีๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องผิวหนาหมองคล้ำเนาะหน้าเป็นฝ้าเป็นกะนะคะหน้าแลหน้าดำหน้าบ่มีความสดใสบ่มีความเปล่งปลั่งนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งลองเอาครีมกระปุกน้อยๆของเซียนซองไปลองใส่เบิงใส่ง่ายๆเลยคุณพ่อคุณแม่ทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะใช้ติดต่อกันอย่างน้อย 2-4 กระปุกขึ้นไปนะคะบอกเลยว่าเห็นผลลัพธ์แน่นอนหน้าขาวใสขึ้นแน่นอนนะคะแล้วกะฝ้ากะเบิงจางลงใส่ไปเรื่อยๆฝ้าที่เคยหนาๆมันสิค่อยจางลงจางลงจางลงและก็หน้าเฮาก็ขาวขึ้นขาวขึ้นขาวขึ้นนะคะบ่เชื่อต้องเอาไปลองนะคะไผเอาไปใส่เพิ่นก็เห็นผลกันมานักต่อนักแล้วนะคะไผสนใจช่องทางการติดต่อนี่ก็เบอร์นี่ละ ติดต่อเซียนซองบ่ว่าสิสั่งครีมหรือ ฝากน้ำใจให้ไผก็แล้วแต่หรือถามอีหยังกะโทรมาเบอร์นี้นะคะถ้าบ่อยากโทร add ไลน์มาก็ได้นะคะกรอกเบอร์นี้ลงไปคือกันคุณพ่อคุณแม่ 094 029 2674 094 029 2674 นะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะคะค้นหาจากไลน์นะคะจะขึ้นชื่อไลน์ว่าบุญนำโชค3นะคะบ่แม่นหนาเซียนซองแต่บ่ต้องตกใจให้ทักแชททิ้งข้อความไว้คนไปตอบก็คือเซียนซองเองค่ะฝากไว้หน่อยนะคะครีมดีกระปุกน้อยๆแต่บอกเลยว่าคุณภาพคับกระปุกแน่นอนนะคะลองเอาไปใส่เบิ่งแล้วสิติดใจค่ะอ้าวโอเคนะคะพอแล้วนะคะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันต่อสำนักที่3นะคะมาต่อกันที่แนวทางของลาวลึกลับค่ะ เริ่มเดินแล้วดีคุณพ่อคุณแม่ลาวลึกลับหัน มื้อนี้นะคะฟันโตวิ่งมาเม็ดเดียวให้เลยเนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ฟันวิ่งไปที่1เม็ดเดียวนะคะจับคู่มา6หางเท่านั้น มีเลข13 14 15 34 35 45ค่ะ แขนท่อนี้นะคะบ่มีอีหยังเพิ่มเติมนะคะให้มาจับคู่6หางเท่านั้นคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งค่ะก่อนอื่นนะคะแคปหน้าจอได้เลยเนาะ น่าสนใจนะคะสำหรับแนวทางลาวลึกลับตัวเลขไม่เยอะนะคะ โอเคนะคะ มาถึงสำนักที่4แล้วนะคะมาปิดท้ายกันนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของพ่อขอนแก่นค่ะ ลาววันศุกร์ที่21กุมภาพันธ์2568นะคะ พ่อขอนแก่นบอกว่า เด่นวิ่งไปที่ 9 กับ 6 เน้นหนักไปที่เลข 9 นะคะ จับคู่มาเมื่อนี้มีเลข 49 ค่ะ 59 69 64 45 65 กันอีก 3 หางนะคะ กันไปที่เลข 50 60 แล้วก็ 04 ถ้ารู้สึกว่าหลายเกินไปนะคะ มีตัวเน้นมาให้อยู่ เน้นมา 4 หางด้วยกันนะคะ พอเพิ่นเน้นไปที่เลข 49 59 69 แล้วก็ 64 ค่ะ เส้นสองวงกลมแดงจึงครึ่งไว้ให้เรียบร้อยเนาะสำหรับตัวเน้นนะคะ แล้วก็มีฝากเลข 3 ตัวมา 3 หางค่ะ 569 นะคะ แล้วก็ 456 แล้วก็ 459 นั่นเองค่ะ นี่ก็คือแนวทางของพ่อขอนแก่นในวันนี้นะคะ เป็นตะแตกบนล่างอีกบอคุณพ่อคุณแม่ ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะ สำหรับเลขลาววันนี้นะคะ ครบถ้วนกระบวนการแล้วนะคะเซียนซองได้นำเสนอครบทุกสำนักแล้ว ฝากคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ครบนะคะ พิจารณาให้ดีนะคะ ให้วิเคราะห์ให้ตัดสินใจนะคะ ดีๆนะคะ มื้อแลงนี้โตได้เป็นตาผ้าเฮาโชคเฮาหมานนะคะ ลองเบิ่งเนาะสำหรับผู้ใดที่ลงทุนในเลขลาวมื้อแลงนี้เซียนซองก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนนะคะ โชคดีโชคเฮงโชคหมานนะคะ สมดังปรารถนาให้ทุกท่านนะคะ ได้เฮนะคะ ได้มีเงินมีทองใส่และกายคุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะสำหรับเลขลาวชัดเจนตามนี้นะคะ สองทุ่มครึ่งเดี๋ยวลุ้นกัน แต่ว่าคลิปมื้อนี้ยังบ่เบิดคุณพ่อคุณแม่รัฐบาลไทยมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะเซียนเลขอุบลโทรมาให้ต่องวดเลย บอกว่าอัดได้อัดหนักๆงวดนี้นะคะ คิดว่าบ่มีผาดว่าสั่นเทั้งฝันดีเทั้งได้ที่ดีที่เด็ด ฟันลางอย่างเดียวนี่โอ้ยสุดยอดนะคะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็ส่งคือของเพิ่นอยู่นะคะ และก็มีแนวทางเนาะเลขวิ่งผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีคุณพ่อคุณแม่ งวดนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องเอาคืนให้ได้ เอาคืนทบต้นทบดอกว่าสั่นเดี๋ยวไปลุ้นไปเบิ่งกันว่าเพิ่นจะฟันตัวใดเนาะและก็มีแนวทางของ FC นะคะ ยังกว่า FC ปริศนาบอกเซียนซองตั้งชื่อว่ายังดอกที่เพิ่นแม่นๆหั่นนะเพิ่นก็จะปล่อยต่องวดแล้วคุณพ่อคุณแม่โอ้มีหลายแนวทางที่ต้องนำเสนอฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ติดตามนำแน่เนาะเพื่อที่จะบ่พลาดในงวดรัฐบาลไทยที่จะถึงนี้คุณพ่อคุณแม่อ่ะสำหรับคลิปนี้เซียนซองต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจังใดเฮาค่อยไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ